วันนี้เราเริ่มต้นกันที่เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับก็มีความคืบหน้าเข้ามาแล้วนะครับโดยเฉพาะในแอปพลิเคชันทางรัฐนะก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็บอกว่าแอปพลิเคชันหลักๆเนี่ยนะครับที่จะนำมาใช้จ่ายแล้วก็การลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทก็คือแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ได้มีการดาวน์โหลดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะผมเข้าไปดูมานะครับก็มีฟังก์ชันเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยนะเป็นการลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทก็มีฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วในแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับฉะนั้นตอนนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียน แต่พี่น้องประชาชนใครที่เข้าเงื่อนไขอายุ 16 ปีขึ้นไปมีรายได้ไม่เกินมีรายได้ไม่เกิน 840,000 ณ ปีภาษี 2566 แล้วก็มีเงินเก็บณวันที่ 31 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาไม่เกิน 500,000 บาททุกบัญชีรวมกันถ้าท่านผ่าน 3 ข้อนี้ไปได้เข้าเงื่อนไขท่านโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐรอเอาไว้ได้เลยทำไมผมถึงให้โหลดเอาไว้ตอนนี้ครับเพราะว่าถ้ามันเป็นถุง ไปถึงช่วงใกล้ลงทะเบียนเนี่ยนะครับเดี๋ยวคนเข้าเยอะก็อาจจะแอปล่มนะและท่านก็จะหงุดหงิดเปล่าๆนะครับฉะนั้นช่วงนี้ท่านโหลดเอาไว้แล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยการสมัครสมาชิกก็คือการยืนยันตัวตนนะท่านโหลดแอปมาแล้วเห็นไหมฮะปุ่มสีเขียวๆให้ท่านสมัครสมาชิกเพื่อเข้าสู่ระบบการสมัครสมาชิกนะครับก็สมัครได้หลายรูปแบบนะถ้าท่านมีแอปพลิเคชันไทยดีอยู่แล้วท่านก็เชื่อมกับแอปพลิเคชันไทยดีก็ไม่ต้องสแกนหน้าไม่ต้องสแกนบัตรอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเชื่อมและเข้าแอปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีแอปพลิเคชันไทยดี ท่านสามารถที่จะสมัครสมาชิกผ่านบัตรประชาชนก็ได้เขาก็จะให้ท่านสแกนหน้าหลังบัตรประชาชนแล้วก็สแกนหน้าหรือจะไปที่ตู้บุญเติมไปที่ไปรษณีย์ไปที่เซเว่นนำบัตรประชาชนแล้วก็โทรศัพท์เนี่ยไปให้พนักงานเซเว่นนะครับช่วยทำให้ท่านได้บางคนอยู่ต่างจังหวัดนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเป็นผู้สูงอายุทำไม่เป็นนะครับก็ให้พนักงานเซเว่นช่วยนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราทำได้ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับมันง่ายมากนะทำไม่กี่นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยท่านก็ไปตรงปุ่มมันจะมีคำว่านโยบายรัฐบาลท่านจิ้มไปในหมวดหมู่นโยบายรัฐบาลมันก็จะขึ้นครับลงทะเบียนนะแต่พอจิ้มเข้าไปตรงลงทะเบียนแล้วเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลให้เราอ่านรายละเอียดว่าใครที่จะได้รับสิทธิ์ในเงินดิจิทัลวอลเล็ตบ้างนะครับพอจิ้มไปแล้วเขาก็จะบอกว่าเตรียมพบกันเร็วๆนี้นะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ให้ท่านเตรียมตัวเอาไว้ก่อนได้นะครับก็ยังคงเป็นช่วงไทม์ไลน์เดิมก็คือการลงทะเบียนในช่วงไตรมาสที่ 3ยังไม่ได้มีการระบุวันยังไม่ได้มีการระบุเดือนช่วงไตรมาส 3 ก็คือกรกฎาถึงกันยาเดือนใดสักเดือนหนึ่งนะฮะที่เขาจะให้เราลงทะเบียนนะครับแล้วก็ช่วงเดือนที่เราจะได้รับเงินก็คือเดือน ไตรมาสที่ 4 ตุลาถึงธันวาก็เดือนไหนสักเดือนที่เราจะได้รับแต่ผมคาดว่าไม่น่าเกินปีนี้ไปอย่างแน่นอนนะฮะเกินปีนี้ไม่ได้แล้วนะครับไม่งั้นเนี่ยรัฐบาล ภาพลักษณ์ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจประชาชนสักเท่าไหร่ถ้าเกินปีนี้ไปเนี่ยก็เสี่ยงนะฮะเสี่ยงนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือก็ไม่ต้องไปหาซื้อมานะครับนะผมบอกให้ท่านโหลดแอปเนี่ยท่านก็ไปหาซื้อไม่ต้อง เดี๋ยวเขามีช่องทางให้ท่านลงทะเบียนสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเพื่อที่จะใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเดี๋ยวช่องทางการลงทะเบียนเดี๋ยวเขาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีกี่ช่องทางนะครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้สูงอายุไม่สามารถที่จะเดินทางไปใช้จ่ายด้วยตัวเองได้เดี๋ยวก็มีเปิดให้มอบอำนาจสิทธิ์ท่านจะให้ลูกหลานที่อยู่ใกล้ตัวไปซื้อของแทนก็ได้แต่รอก่อนย้ำว่ารอก่อนนะครับร้านค้านะครับจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนเมื่อไหร่พร้อมกับประชาชนเดี๋ยวรอประกาศอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องของการย้ายทะเบียนบ้านนะครับใครที่จะย้ายทะเบียนบ้านก็ให้ย้ายก่อนที่เขาจะถึงวันลงทะเบียนตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดวันลงทะเบียนว่าเป็นวันไหนนะครับฉะนั้นช่วงนี้ท่านก็สามารถที่จะย้ายได้ย้ายผ่านแอปพลิเคชันไทยดีใช้เวลา 3-5 วันก็แล้วเสร็จแต่ถ้าไปย้ายด้วยตัวเองนะครับก็ใช้เวลาวันเดียวย้ายปลายทางได้ นะถ้าท่านมีที่อยู่ที่สามารถย้ายเข้าไปได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีทะเบียนบ้านที่จะย้ายเข้าเนี่ยท่านก็ต้องกลับไปใช้จ่ายตามในพื้นที่อำเภอที่ท่านอยู่ท่านยึดทะเบียนบ้านเป็นหลักนะครับว่าท่านอยู่อำเภอไหนท่านใช้จ่ายภายในอำเภอนั้นได้ทั้งอำเภอนะครับไม่สามารถที่จะข้ามอำเภอได้นะครับฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ย้ายนะครับก็สามารถที่จะ ย้ายได้เลยนะครับ ทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ